ดวงและนิสัยคนเกิดวันอังคารแบบละเอียดที่สุด วิเคราะห์จากพลังดาวอังคาร โหราศาสตร์ไทยโบราณ จิตวิทยาเชิงลึก พลังธาตุของวันเกิด ข้อมูลนี้เหมาะกับรู้ตัวตนลึกๆ จุดแข็ง จุดอ่อน และเส้นทางชีวิตของคนเกิดวันอังคารแบบครบที่สุดครับ พลังพื้นดวงของคนเกิดวันอังคาร ดาวอังคารคือดาวแห่งพลัง แรงผลักดัน ความต่อสู้ ความมุ่งมั่น ความกล้า ความเด็ดขาด และความเป็นนักรบ ผู้ที่เกิดวันอังคารจึงมีบุคลิกแบบ เข้มแข็งจริงจัง กล้าชน ไม่ยอมแพ้ และทำอะไรเต็มที่เสมอ นิสัยระดับลึก Inner Personality 1. ใจสู้ ใจกล้า ไม่กลัวปัญหา คนเกิดวันอังคารมีลักษณะนักสู้ในตัว เมื่อเจออุปสรรคจะยิ่งฮึดขึ้น ไม่หนีไม่ถอย 2. เด็ดขาด คิดไว ตัดสินใจไว ชอบความชัดเจน ไม่ชอบเรื่องยืดหยาด เวลาต้องเลือกจะเลือกทันที และมักถูกต้องด้วย 3. ตรงไปตรงมา พูดตรง ไม่อ้อมค้อม ไม่ชอบเสแสร้ง คนรอบตัวจะรู้สึกว่าคุณจริงใจ แม้บางครั้งจะฟังดูแรงก็ตาม 4. เป็นผู้นำโดยธรรมชาติ มีพลังให้คนรอบตัวยอมรับ เหมาะกับการคุมงาน ดูแลทีม ชี้ทางให้คนอื่น 5. ใจร้อนง่าย แต่หายเร็ว โกรธง่ายแต่ไม่นาน เวลาโกรธไม่ซ่อนอารมณ์ แต่เมื่อหายแล้วคือหายเลย ไม่คิดค้าง 6. รักอิสระไม่ชอบถูกบังคับ ชอบทำอะไรแบบของตัวเอง หากถูกจำกัดหรือควบคุมมากเกินไปจะอึดอัดทันที นิสัยด้านความรัก Love Personality รักตรง รักแรง รักชัดเจน ถ้ารักใครจะแสดงออกชัดเจนมาก ไม่เล่นเกม ไม่หลอก ไม่ยืดเยื้อ เลือกคู่จากนิสัย ไม่ใช่คำหวาน ต้องการคนที่จริงใจ ซื่อสัตย์และสู้ชีวิตเหมือนกัน ไม่ชอบคนอ่อนแอเกินไป หรือพึ่งพาคุณทุกเรื่อง ขี้หึง ขี้หวง แต่จริงใจ เพราะรักแรงจึงหวงแรง แต่ในเวลาเดียวกันก็ซื่อสัตย์สุดๆ นิสัยรักสำคัญ เสน่ห์แรงแบบลุยๆ ชอบคนชัดเจน ถ้ามีปัญหาตรงๆ เคลียร์ตรงๆ นิสัยด้านการงาน Work Personality ทำงานเร็ว ฉับไว ลุยงานหนักได้ คนวันอังคารไม่กลัวงานยาก ยิ่งงานท้าทายยิ่งสนุก เก่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สามารถหาแนวทางแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนที่ลงมือจริง ไม่ใช่แค่คิด รักความสำเร็จและความท้าทาย ไม่ชอบงานจำเจ ย้ำคิดย้ำทำหรืองานที่ช้า ต้องมีอะไรให้ทำอยู่เสมอ ดวงงานเด่นมาก เป็นหัวหน้า ผู้จัดการ คุมทีม หรืองานที่ต้องใช้ความกล้า งานที่เหมาะ งานด้านทหาร ตำรวจ รปภ วิศวกรรม ช่าง ซ่อมบำรุง ธุรกิจส่วนตัว งานด้านเครื่องจักร รถยนต์ มอเตอร์ งานไอที เน็ตเวิร์กกิ้ง งานก่อสร้าง โลจิสติก งานที่ต้องใช้พลัง ความเด็ดขาด ความอึด การเงินของคนเกิดวันอังคาร หาเงินเก่งมาก เพราะคุณลุยงานเต็มที่ มักได้เงินจากความสามารถตรงๆ ใช้เงินเร็วเหมือนหาเร็ว เพราะอารมณ์เป็นตัวนำ เห็นอะไรชอบก็ซื้อทันที ถ้ามีเป้าหมายจะเก็บเงินได้ดีมากขึ้น เช่น ซื้อบ้าน รถ ที่ดิน จะประหยัดได้แบบจริงจัง ต้องระวัง ใช้อารมณ์ในการใช้เงิน เสียเงินเพราะใจดีหรือช่วยเหลือคนอื่น ใช้เงินกับยานพาหนะ ของแต่งรถ สุขภาพจุดอ่อนตามดวง ความเครียดสะสมจากการทำงานหนัก ปวดหัวไมเกรน ระบบกล้ามเนื้อ หลัง ไหล่ อุบัติเหตุจากความรีบหรือใจร้อน ระบบเลือด ความดัน นอนน้อยหรือหลับไม่สนิท ท่าทางและโหงไงของคนเกิดวันอังคาร เดินเร็ว พูดเร็ว คิดเร็ว สายตาคม หน้าตาเฉียบ ดูจริงจัง หน้าผากกว้าง คิ้วชัด ใบหน้ามีโครงแข็ง ยืนเดินมีพลัง เหมือนคนพร้อมลุย รางวัลสรุปนิสัยคนเกิดวันอังคารแบบสั้นที่สุด กล้า ใจสู้ มุ่งมั่น ตรง จริงใจ ไม่โกหก รักแรง หวงแรง ซื่อสัตย์ ทำงานเก่ง แรงลุยสูง ใจร้อนแต่หายไว เป็นผู้นำเก่ง ไม่ชอบถูกสั่ง ของเสริมดวงสำหรับคนเกิดวันอังคาร สีมงคล แดง ส้ม ทอง เทาเข้ม เลขมงคล 391 เครื่องราง พระเจ้าตากสิน พระพิฆเนศ พระกริ่ง เสริมดวง ออกกำลังกายให้ร่างกายระบายความร้อน ดวงดีขึ้นชัด ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างหรือซ่อมแซม ส่งเสริมงานและเงิน